สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่านายซันวานโมมิก้าผู้ลี้ภัยชาวอิรักวัย 38 ปีที่เคยจุดชนวนโกรธแค้นในโลกมุสลิมจากการเผาคัมภีร์อัลกุรอานประท้วงในสวีเดนหลายครั้งเมื่อปี 2566 ถูกยิงเสียชีวิตในห้องพักที่อพาร์ตเมนต์ใกล้กรุงสตอกโฮล์มเมื่อกลางดึกของวันที่ 29 มกราคม 2568 ครับ สื่อท้องถิ่นนั้นรายงานว่านายโมมิก้าถูกยิงขณะกำลังไลฟ์บน TikTok ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่ศาลตัดสินคดีในวันรุ่งขึ้นก็คือวันที่ 30 มกราคม 2568 นะครับ สำหรับโมนิก้านั้นเดินทางจากอิรักไปอยู่ในสวีเดนเมื่อปี 2561 นะครับเขาเคยบอกกับสำนักข่าวว่าเขาทำการประท้วงเพราะเชื่อว่าคัมภีร์อัลกุรอานควรเป็นสิ่งต้องห้ามอันเป็นอันตรายต่อประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนและก็สิทธิของสตรีเดิมในวันที่ 30 มกราคม 2568 ศาลสวีเดนนัดพิพากษาคดีที่ผู้ตายถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกับชายอิรักอีกคนหนึ่งว่ายั่วยุให้เกิดการต่อต้านทางเชื้อชาติ 4 ครั้งในปี 2566 โดยการที่ทั้งสองกระทำการลบหลู่คัมภีร์และแสดงความเห็นดูหมิ่นเหยียดหยามชาวมุสลิมโดยมีครั้งหนึ่งเขาเผาคัมภีร์อัลกุรอานที่หน้ามัสยิดในกรุงสตอกโฮล์มแต่หลังจากจำเลย1ใน2คนเสียชีวิตศาลตัดสินใจเลื่อนคำตัดสินเป็นวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 ทางด้านนายกรัฐมนตรีอูฟคริสเตอร์เซนของสวีเดนก็บอกว่าหน่วยงานความมั่นคงสวีเดนได้เข้าไปร่วมสอบสวนในคดีนี้แล้วเพราะมีความเป็นไปได้ว่าจะมีต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตในครั้งนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างสวีเดนกับประเทศในโลกตะวันออกกลางเขม็งเกลียวจากการประท้วงของชายอิรัก2คนนี้ผู้ประท้วงในอิรักบุกสถานทูตสวีเดนในกรุงแบกแดดถึง2ครั้งเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2566 และถึงขั้นจุดไฟเผาภายในสถานทูตระหว่างประท้วงทั้ง2ครั้งในเดือนต่อมาหน่วยข่าวกรองของสวีเดนตัดสินใจยกระดับเตือนภัยขึ้นเป็นระดับ 4 จากทั้งหมดระดับ 5 ในประเทศสวีเดนรัฐบาลสวีเดนประณามการประท้วงของชายอิรักทั้ง2คนแต่ก็ชี้ว่ารัฐธรรมนูญสวีเดนและกฎหมายลูกคุ้มครองเสรีภาพและการแสดงความคิดเห็นแต่ก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะหาทางยกเลิกการประท้วงในลักษณะนี้ ในเดือนตุลาคมปี 2566 ศาลสวีเดนมีคำตัดสินให้ชายคนหนึ่งมีความผิดฐานยั่วยุให้เกิดความเกลียดชังทางเชื้อชาติด้วยการเผาคัมภีร์อัลกุรอานในปี 2563 นับเป็นครั้งแรกที่ศาลสวีเดนพยายามเอาผิดการดูหมิ่นคัมภีร์ศาสนาอิสลาม อัยการสวีเดนระบุก่อนหน้านี้ว่าตามกฎหมายสวีเดนการเผาคัมภีร์อัลกุรอานถือเป็นการวิจารณ์หนังสือและศาสนาซึ่งได้รับการคุ้มครองภายใต้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแต่จากเนื้อหาและแถลงการขณะประท้วงอาจพิจารณาได้ว่าเป็นการปลุกปั่นให้เกิดการต่อต้านทางเชื้อชาติ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสำหรับชายชาวอิรักผู้นี้นะครับที่ลี้ภัยอยู่ในสวีเดนก่อนหน้านี้เป็นข่าวโด่งดังไปทั้งโลกหลังจากที่เขาตระเวนเผาคัมภีร์อัลกุรอานในหลายๆที่นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ต้องจบชีวิตด้วยการถูกบุกยิงถึงห้องพักนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าผู้ที่ก่อเหตุนั้นเป็นใครกันแน่นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ